สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานชายสามนะครับ ก็เมื่อคืนเพิ่งฝนตกไปครับ ฝนตกทั้งคืนทางมันก็จะเละๆหน่อย มันก็จะลื่นๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันก็แห้งเอง วันนี้ขับแมคโครโดยแมคโคร วันนี้ขับแมคโครโดยอาจารย์ดำครับ ลิ้นพันกัน บูธสลักกุ้งกีเริ่มรวมแล้วนะครับ มันก็จะเสียงดังหน่อย โอเค หล่อลื่นครับงานนี้ เมื่อวานก็วิ่งอยู่ด้วยกัน ครับ ได้เวลาคันแรงแล้ว พระเอกของงาน ดูนะครับ ระหว่างรถที่ล้างกับรถที่ไม่ได้ล้างนะครับ เอาล่ะ เสียเกมเล่นตลกอีกแล้ว พอดีว่าเมื่อกี้วิ่งแซงเสียเกมมาครับ วิ่งแซงเส้นลาดยาง อันนี้เขาเลยเอาคืนครับ จอดดักหน้าเลย นี่ มาแล้วคันแดงของเรา ก่อนที่ผมจะออกแมคโคร ผมก็ขับคันนี้นะครับ คันแดงเนี่ย คันแดงที่กำลังวิ่งมาเนี่ย คันแดงหน้าเลด เป็นรถของพี่ชายครับ เครื่อง 6 KH1 210 มาชมแมคโครต่อ อันนี้ก็พากันจอดกินข้าวนะครับ ดินข้างล่างนี่แข็งมากเลย ดินใกล้ๆป่าช้ามันก็จะประมาณนี้ครับ จะแข็งมาก มาแล้วครับพ่อครัวคนขับรถไถนายหน้า คนเดียวรับหลายบทบาทมากครับ เห็นแต่แขวครับ
อ๋อ ทำอะไรเกิน ใจเป็นปากอ แม่ใจเป็นปากอ
โดยของรถเอง
สาแน่น
เฮ้รถให้ โอเคครับเต็มแล้ว ออกตัวได้ ขึ้นโลหนึ่งครับเบาๆ ลื่นๆหน่อย ได้ไหมได้ เรื่อยๆครับดิฟหน่อย นะ ลอกอันล็อกปรับคลิปเลย ทีแรกก็กะว่าจะล้างรถตั้งแต่เมื่อคืนครับกลัวฝนตกอีกเลยไม่ได้ล้าง โอ้ยอาจารย์ดำของปีที่เต็มบุกีนอาจารย์ แบบนี้ก็เสียเวลาตายหาเลยครับ <laughs> ตะกุกตะกัก <laughs>
จึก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 
มันเป็นงึกงึกงัก โอ้ตายก็ตายแท็กตัวเองนะครับ ต่อไปดินทรายนี่ร่วงนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็จอดรอแล้ว3 คัน บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆครับจะตกแลไม่ตกแล ก็ ถ้าแบบนี้ทั้งวันก็น่าจะแบบ จอดนอนกลางวันนะครับบรรยากาศได้มากเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งขอบทรายหรือขุดหาหวยนะครับ ปกติผมก็ขับแมคโครเองครับเที่ยวหนึ่งไม่เกิน1 นาที ถ้าเป็นลองนาดินเที่ยวหนึ่งก็ประมาณ40 วิได้ แต่นี้แก้มือใหม่ครับ ถ้าเป็นขุดสระนี่2 นาทีขึ้นเลยต่อเที่ยว คุมงานโดยอาจารย์ร็อกครับ อาจารย์ร็อกสายความ ไป เนื่องจากทางขึ้นมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับเลยใส่ดินไม่ค่อยมาก เป็นงานเที่ยวครับถ้าเป็นงานเหมาก็เสมอคอจงอางครับ อันนี้กำลังหาทุนไปจัดลายท่อใหม่อยู่นะครับลายท่อไปเบียดเสามา มาครับ ฉายาผู้พันนะครับวันนี้ จานแนนสายเคลื่อน ฉายาผู้พัน ไม่ใช่พันเอกพันโทนะครับพันยาเส้นครับ
ไอ้มึงอะไรวะ
โจบอล วันนี้ก็เพิ่งได้31เที่ยวครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:30 น เวลาประเทศสุรินทร์ ประมาณ 8:30 นครับ พอ แนน พอ การเรียนรู้เริ่มต้นด้วยการติดรอเสมอไปนะครับ คนเรามันก็ต้องมั่วก่อนละครับกว่ามันจะทำถูกวิธี วันนี้อากาศหนาวมากครับมือสั่นเลย ควันออกปากแล้วครับวันนี้ ตื่นเช้ามาก้าวขาแทบจะไม่ออก วันนี้เริ่มงานตอน 7:30 นครับตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าได้แล้ว31เที่ยว วันนี้ว่าจะเอา200เที่ยวไม่รู้จะได้เปล่านะครับ คนขับแมคโครทำเล่นเกินไป ขุดดินไปเหมือนคิดไปครับว่าเอ้ากูจะหา เด็กที่ไหนมาให้เมียจับได้ดีก็ประมาณนี้ครับคิดไปด้วยขุดไปด้วย บางทีก็ลืมครับสวิงเกินก็มี เป็นมิตซูบิชิแคนเตอร์ครับ115แรง นี่เครื่องยนต์เหนียวเลย รถราคา160,000เอาอะไรมากมายครับ วิ่งได้เบรกได้ก็โอเคแล้ว จานดำเลยคันหนึ่ง จานดำลงมาแล้ว ไหนจานดำเมื่อวานเป็นไงบ้างเด็กเซเว่น อย่างนี้เลย <laughs> ไปซื้อของเซเว่นมาเมื่อคืนเกือบได้เบอร์โทร แม่ร้ายจริงๆครับ ระวังระวังงูออกมาอาจารย์
นั่งในก็สลบ
พอดับกระดับเด้อ
ก็จะด่าแรงเลยไปบิ๊กคน ตลาดก็ไป
นี่อาเกไอ้หมดตั้งในแรง
เอามาดูเครื่องเสียงอาจารย์แนนนะฮะ
โอ้โห
มีพร้อมทุกอย่างครับ บ้านพร้อมที่ดินหนี้สินก็มีมากมาย วันนี้วิ่งงาน6 คันนะครับอีกคันหนึ่ง
จากเอา
อยู่ดูผู้ป่วยที่บ้าน
แมน ไรทางไหม
โอเคขอจบการถ่ายทำแค่นี้ครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนสวัสดีครับ
เอามาคุยล้างจาน